หลังจากที่เราผ่านแบบข้อคิดเลขเยอะๆมาดูข้อที่เป็นทฤษฎีบ้าง ข้อนี้เคยทำไปแล้วแหละ แต่ว่าถ้าเข้าใจตอบได้เลย จำนวนเต็มประกอบด้วยอะไรบ้างกอไก่จำนวนเต็มลบเศษส่วนจำนวนเต็มบวกขอไข่จำนวนเต็มลบจำนวนเต็มหารเศษทศนิยมคอควายจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มบวกศูนย์ข้องูไม่มีข้อใดถูกต้อง ถ้าเราถ้าคนแบบอ่านดีๆก็จะเจอเลยเพราะมันตอบขอควาย เป็นจำนวนเต็มลบก็เช่นลบหนึ่งลบสองลบสามไปเรื่อยๆถูกปะจำนวนเต็มบวกก็คือหนึ่งสองสามไปเรื่อยๆศูนย์ นับแยกออกมา แต่ ถ้าใครอ่านแล้วดันไปตอบข้อกอไก่ขอไข่อีกเนี่ยนะผิดแบบโอ้โหคือมันไม่มีแน่ๆเศษส่วนกับจำนวนเต็มหารอย่างเงี้ย มันก็ต้องตัดช้อยข้อกอไก่ขอไข่ไปเลย แล้วพอมาอ่านคอควายดีๆเสร็จปุ๊บจะได้เลยว่าจำนวนเต็มประกอบด้วยอะไร ตอบข้อคอควายเลยนะ เรามาข้อง่ายแล้วก็จะ speed นิดนึงนะ
ถ้าน้องไม่ดูแล้วก็แชร์คลิปถัดไปให้กับเพื่อนๆ พี่จะอดกินนะ เนี่ย